เมืองโบราณไม่ว่าจะเป็นเมืองใดก็ตามนะครับการเป็นศูนย์กลางเมืองเนี่ยย่อมสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่และก็สำคัญของตำแหน่งแห่งที่ของจุดนั้น วัดกลางมิ่งเมืองณปัจจุบันใช่ว่าเป็นสิมหรือว่าโบสถ์โบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอีสาน สถาปัตยกรรมเนี่ยนอกจากความเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่แล้วนะครับองค์ประกอบต่างๆยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรได้เป็นอย่างดี วัดกลางมิ่งเมืองเนี่ยนะครับปัจจุบันเป็นพระอารามหลวงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับของจังหวัดการใช้ชื่อวัดกลางแสดงถึงจุดพิกัดสำคัญในที่อยู่ที่ตั้งตำแหน่งแห่งที่ของเขาว่าที่เนี่ยคือศูนย์กลางของความเป็นเมืองโบราณเนี่ยเขามีคำคำหนึ่งว่าวัดเหนือคู่บ้านวัดกลางคู่เมืองก็หมายความว่าความเป็นวัดกลางนั้นเป็นวัดที่สำคัญประจำเมืองอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวัดที่อยู่ติดกับจวนของเจ้าเมืองนะครับบ้านพักโฮงเจ้าเมืองนะโบราณว่าเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นวัดที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทั้งในด้านที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองแล้วก็เป็นศูนย์รวมของจิตใจ
ครับ
ที่ไปที่มาเนี่ยเราอาจจะต้องย้อนภูมิพื้นของความเป็นเมืองร้อยเอ็ดด้วยเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยไม่ได้เพิ่งเติบโตมาด้วยวัฒนธรรมอีสานหรือวัฒนธรรมลาวซึ่งเพิ่งจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากในช่วงประมาณกลางอยุธยาชุมชนที่เป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับมันถูกใช้งานมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์คือประมาณ 2,000 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
เรามีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณในพื้นที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดแล้วหลังจากนั้นก็คงจะผ่องถ่ายเรื่องราวของเมืองร้อยเอ็ดมาเรื่อยๆจนถึงกระทั่งยุควัฒนธรรมทวารวดี ร้อยเอ็ดเฉพาะตัวเมืองเนี่ยนะครับมีสันฐานเป็นคูเมืองล้อมรอบขนาดใหญ่ 1,700 เมตรคูณ 1,800 เมตรนี่คือความกว้างใหญ่ของเมืองร้อยเอ็ดมันมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่ง
ครับ
ชุมชนโบราณเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะของคูน้ำคันดินที่มีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยถ้าเป็น free form ก็คือเป็นรูปอิสระเนี่ยเกิดสมัยทวารวดีนะอาจจะเป็นเมืองทั่วๆไปชุมชนยังเล็กอยู่แต่ว่าลักษณะของผังเมืองแบบเลขาคณิตมีไม่กี่เมืองอย่างในอีสานนี่คืออย่างร้อยเอ็ดสกลนคร
แปลว่าต้องเป็นเมืองสำคัญ
เป็นเมืองสำคัญแล้วก็มีระบบที่มีการจัดการที่ชัดเจนทีนี้เราวัดความเป็นศูนย์กลางเมืองจากอะไรนะครับวัดกลางเนี่ยจะตั้งอยู่จุดบรรจบกันของถนน2เส้นจุดตัดทาง3แพร่งเนี่ยคือที่ตั้งของวัดกลางนี่คือศูนย์กลางของเมืองเพราะฉะนั้นเราจะเอาวิธีคิดแบบภูมิศาสตร์สมัยใหม่ว่ากลางต้องลากวงเวียน
แล้วมาอยู่จุดตรงกลางคือวัดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าหากเราดูพื้นที่เชิงภูมิศาสตร์นะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่ตำแหน่งสูงที่สุดของเมืองซึ่งไม่ใช่เนินดินธรรมชาตินะฮะเป็นเนินดินที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นสันนิษฐานว่าเกิดมาจากการขุดดินส่วนหนึ่งจากพื้นที่ที่เป็นบึงพระลานชัยปัจจุบันแต่ว่าขุดมาก่อนจะเป็นบึงนะครับเข้าใจว่าน่าจะตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรขอมเรืองอำนาจเพราะว่าสันฐานของบึงแต่เดิมเนี่ยมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเพื่อให้เป็นที่ตั้งศาสนบรรพตคือโบราณเขาเชื่อว่าเมืองสำคัญต้องมีภูเขากลางเมืองต่อมาเนี่ยมีวัฒนธรรมศาสนาพุทธเข้ามาก็เป็นลานพิธีกรรมในศาสนาพุทธพอดีมีการค้นพบอิฐก้อนหนึ่งที่กำแพงของพระอุโบสถในตอนที่มีการบูรณะเมื่อปี
ครับ
2519 มีเขียนชื่อของคนทำนะครับเขียนว่าซาสิมปั้นดินจี่สร้างโบสถ์วัดกลางเขียนปีไว้ว่า 2090 ทำให้เป็นที่มาของการสันนิษฐานว่าโบสถ์นี้น่าจะสร้างตั้งแต่ 2090 ก็กลางกรุงศรีอยุธยาแต่เมื่อไปเช็คกับเอกสารหลายๆส่วนแล้วเนี่ยปรากฏว่าโบสถ์นี้ถูกสร้างและให้ความสำคัญขึ้นประมาณในยุคของเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนที่2มีใบบอกไปถึงกรุงเทพเมื่อปี 2385 ประมาณรัชกาลที่3รัชกาลที่3ก็ส่งคนให้เข้ามาบูรณะ แล้วที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าเนื่องจากว่าเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยเจ้าอนุวงศ์กษัตริย์แห่งลาวนะครับเป็นลูกรักของรัชกาลที่2ด้วยใช้คำนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมาอย่างนี้ก็เชื่อกันว่าการสร้างโบสถ์วัดกลางเป็นโบสถ์ที่ทั้งกรุงเทพและทั้งเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสำคัญเนี่ยมาร่วมกันสร้างไว้เพราะฉะนั้นแล้วโบสถ์แห่งนี้เนี่ยณปัจจุบันนะครับก็เชื่อว่าเป็นสิมหรือว่าโบสถ์โบราณนะครับอายุร่วม100 ปีเนี่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอีสาน สิมหรือว่าสีมาหรือว่าโบสถ์ในสมัยก่อนของวัดกลางที่เรายืนอยู่ในขณะนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ยทรงหลังคาจะเป็นเขาเรียกว่าทรงปีกนกคือมีลักษณะแอ่นนี่เป็นสถาปัตยกรรมแบบลาวแล้วก็มีองค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งกระเดียดไปทางวัฒนธรรมแบบลาวแต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าช่างฝีมือส่วนหนึ่งมาจากกรุงเทพว่ากันว่าจิตรกรรมฝาผนังซึ่งไม่ใช่ชุดนี้นะครับชุดก่อนที่ถูกลบไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นจิตรกรรมที่เทียบได้กับจิตรกรรมรอบวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วแต่เนื่องจากว่าประมาณสักปี
ครับ
2480 ต้นๆเนี่ย โบสถ์วัดกลางมีปัญหาครับเกิดการแตกร้าวที่กำแพงก็มีข้าบดีที่มาช่วยกันบูรณะซ่อมผนังอะไรใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนโครงหลังคาทีนี้การซ่อมเนี่ยมันก็ทำให้ลบรูปจิตรกรรมฝาผนังเดิมกลายเป็นภาพชุดใหม่ที่เขียนโดยศิลปินแห่งชาติชาวอีสานคนร้อยเอ็ดนะครับคือดร.คำมาแสงงามท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยแล้วท่านก็ได้ฝากฝีไม้ลายมือทีนี้รูปแต้มหรือว่าจิตรกรรมฝาผนังที่เห็นเนี่ยมีความงดงามแล้วก็พิเศษมากแล้วก็แหกทุกกฎในการเขียนจิตรกรรมใช้จินตนาการของเขาผสาน6สีให้เป็นเรื่องราวไม่ได้อิงโดยหลักการอย่างเชิงศิลปะแต่ก็เกิดงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของรูปแต้มเรื่องราวที่ปรากฏอยู่เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้จะเป็นเรื่องทศชาติด้านหลังจะเป็นรูปพระพุทธเจ้าชนะมารเหนือพระแม่ธรณีแต่ทีนี้ในการวาดภาพหลักเนี่ยมันจะมีภาพส่วนหนึ่งที่เรียกว่าภาพกากภาพที่สอดแทรกวิถีชีวิตเข้าไปนะฮะยุคนั้นก็เรากำลังภาคภูมิใจกับการมีรัฐธรรมนูญ
ครับ
ผมคิดว่าภาพจำตรงนี้ทำให้จิตรกรจำมาแล้วก็จะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่เขาวาดรูปผ่านรัฐธรรมนูญแทรกเข้าไปในรูปแต้มของวัดกลางทีนี้เนื่องจากว่าญาติพี่น้องต้องมานั่งอยู่ข้างนอกเพื่อรอให้ข้างในเขาบวชกันเขาทำสังฆกรรมเนี่ยนะครับภาพต่างๆที่จะช่วยผ่อนคลายนะฮะทำให้รู้สึกสบายในการรอเวลาอันยาวนานเนี่ยก็คือภาพจิตรกรรมช่างก็เลยมาเขียนภาพจิตรกรรมต่างๆไว้ด้านนอกอาคารเพื่อให้ชาวบ้านที่มาร่วมพิธีได้มีโอกาสได้ดูนะฮะเหมือนการเป็นการดูหนังฆ่าเวลา
ครับ ครับผม
นะครับนั่นก็คือที่ไปที่มาว่าทำไมอีสาน เขาเขียนรูปแต้มหรือจิตรกรรมฝาผนังไว้ด้านนอกต่างจากภาคกลางที่เขาเขียนไว้ด้านใน
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมหรือว่าองค์อาคารของภาคกลางเขามีขนาดใหญ่
ครับ
ญาติโยมเข้าไปได้แต่ของอีสานมีขนาดเล็กญาติโยมต้องอยู่ข้างนอกแต่ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสองวัฒนธรรมมาผสมกันอย่างที่ว่าโบสถ์วัดกลางหรือสิมวัดกลางแทนที่จะมีขนาดเล็กแล้วก็เขียนด้านนอกมันกลับมีขนาดใหญ่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาขนบการเขียนภาพเขียนรูปแต้มไว้ข้างนอกมันก็เลยกลายเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่ที่มีรูปแต้มข้างนอกอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับ
ขยับเข้ามาในพระอุโบสถถ้าเป็นคนภาคกลางก็จะเรียกว่าพระอุโบสถถ้าเป็นคนอีสานก็จะเรียกว่า
สิมคำว่าสิมจริงๆนะก็คือเขตพื้นที่สังฆกรรมพื้นที่ที่ถูกกำหนดโดยหลักเสมาเป็นโบสถ์เอกลักษณ์ที่เดียวที่เขตสีมาอยู่ภายในอาคารทำให้ตัวอาคารนั้นกลายเป็นพระอุโบสถหรือเป็นสีมาหรือเป็นสิมไปด้วย
สิม และนี่ก็เป็นสิมดั้งเดิมตั้งแต่แรกเริ่มที่เคยมี
ใช่ครับการทำสิมเนี่ยนะครับตั้งแต่โบราณมาเชื่อว่าจะสร้างสิมใหม่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องมีการถอนสีมาเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าแต่เดิมเนี่ยยุคแรกที่มากำหนดพื้นที่ทำเขตพิธีกรรมของพระสงฆ์เนี่ยบนเนินเนี่ยคงจะเป็นเขตเท่านี้
ครับ
แล้วต่อมาเมื่อมีคหบดีเมื่อมีเจ้านายอยากจะขยายสำหรับทำเป็นองค์อาคารก็เลยไม่ถอนสีมาแต่ทำอาคารนั้นครอบเขตสังฆกรรมเดิม
และอย่างองค์พระประธานล่ะครับที่อยู่ในพระอุโบสถหลังนี้เห็นบอกว่าเป็นพระสำคัญพระเก่าแก่ที่ชาวร้อยเอ็ดก็ให้ความเคารพนับถืออย่างมากครับผม
พระพุทธรูปที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยนะครับชื่อพระพุทธมิ่งเมืองนะครับชื่อก็เป็นมงคลมากนะครับมิ่งเมืองขวัญเมืองเนี่ยนะครับชาวเมืองร้อยเอ็ดก็ให้ความสำคัญกับพระพุทธรูปองค์นี้ในฐานะพระประจำเมืองก็มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ตั้งเมืองร้อยเอ็ดครับ ความเป็นเมืองโบราณไม่ว่าจะเป็นเมืองใดก็ตามนะครับการเป็นศูนย์กลางเมืองเนี่ยย่อมสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่และก็สำคัญของตำแหน่งแห่งที่ของจุดนั้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดกลางมิ่งเมืองใครก็ตามที่เกิดมาเป็นชาวร้อยเอ็ดนะครับคงจะต้องมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะต้องมากราบให้ได้เช่นเดียวกันใครก็ตามที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแม้ไม่ใช่ชาวร้อยเอ็ดก็ควรจะได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการพระพุทธมิ่งเมืองที่พระอุโบสถวัดกลางแล้วก็ได้ซึมซับเรื่องราวความสำคัญของพื้นที่ เรื่องราวที่ประกอบไปด้วยกลิ่นไออบอวลแห่งความรักระหว่างสองฝั่งแม่น้ำโขงที่มีความผูกพันสัมพันธ์กัน เรื่องราวของชาวร้อยเอ็ดที่ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ผ่านมาจนถึงปัจจุบันที่อบรมบ่มเพาะสร้างตัวเองสร้างวิถีวัฒนธรรมจนเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์วัดกลางมิ่งเมืองแห่งนี้เนี่ยเป็นตัวแทนในหลายๆมุมมองของเรื่องราวเหล่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรจะพลาดครับที่จะมีโอกาสเข้ามากราบพระประธานที่นี่แล้วก็ได้สัมผัสถึงมิติต่างๆของความเป็นเมืองร้อยเอ็ดผ่านความเป็นวัดกลางมิ่งเมืองครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu